เราจะไปเที่ยวพัทยากันนะ เออ แล้วเจ้าตัวนี้ไปไม่ได้ซะด้วยสิ
สะอาดจังเลยนะครับคุณป้า
ห้องนี้เป็นห้องคลอดนะคะสำหรับหมาแม่ลูกอ่อน แล้วก็มีลูกเล็กๆที่เขาจะอยู่ด้วยกัน อาจจะเป็นห้องให้นม แล้วก็ห้องตอนที่เขายังไม่หย่านมแม่ของเขาอะนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่เตรียมไว้ให้เดซี่อยู่เลยค่ะ นี่ดูเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างเอ่ย มีของเล่น มีผ้าห่ม มีผ้าเช็ดตัว แล้วก็มีขาตั้งสำหรับวางอาหารแล้วก็น้ำนะคะ
เดซี่นอนสบายอย่างเดียวเหรอครับคุณป้า
เดซี่มาหาป้านะ โอเค เดซี่มานี่แล้วแล้วแล้วเก่งนะคะ มา แล้วมา
สบายแล้วนะ เดซี่อยู่ดีกว่าเราอีกครับคุณแม่
งั้นเราไปเที่ยวอย่างสบายใจแล้วนะคุณลูก